ฉันแทนเวลา 3 ทุ่มนะขณะนี้ อีฉันมาทำอะไรหน้าบ้านมันเป็นเวลากำลังจะพักผ่อน อีฉันมา ฉันแทน รอพัสดุพี่น้อง มีอันเบอร์โทรศัพท์มาว่า พรุ่งนี้ จะมาส่งของนะครับ ก็เลยถาม ประมาณกี่โมงจ๊ะ เพิ่นก็บอกว่า ประมาณไม่เกินตอนค่ำของพรุ่งนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าแล้วตอนนี้พนักงานส่งของอยู่ที่ไหน พนักงานส่งของก็เลยบอกว่า อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์ครับ ดิฉันก็เลยบอกว่าเอ้าเหรอ แล้ว คุณลูกค้า อยากจะรับสินค้าวันนี้เลยหรือเปล่าครับถามนะ ถามเรา แล้วก็บอกว่าก็แล้วแต่นะคะเพราะว่ามันเป็นเวลาเลิกงานและ ก็เลยไม่อยากรบกวนเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตีรถกลับไป ส่งสินค้าให้คุณลูกค้า ข่อยเมื่อยพี่น้อง มาใจเอาเลย ข่อยเกิดมาครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิตของข่อย ที่ข่อยเห็น พนักงานส่งของนะคะ มาส่งของค่ำป่านนี่แต่ว่ากับบ่ว่าเพิ่นเนาะเพิ่นก็คือสิคิดฮอดเฮาว่าแต่ว่า เป็นของกินหรือเปล่าหรืออีหยังประมาณนี้เดี๋ยวถาเบิ่งค่ะว่า เพิ่นสิมาฮอดจักโมงค่ะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ เวลา 3 ทุ่ม จะครึ่งณเวลานี้ บริษัทขนส่งกำลังจะเอาพัสดุมาส่งอีฉันนะคะ บริการดีมาก โอ้โห เลิกงานเลยได้นี่ โอ้พี่น้อง สิ่งที่รอคอยก็มาแล้วแทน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  ข่อยอดหัวบ่ได้เด้ สวัสดีแท้สู โอ้ตาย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  โอ้ บริการยุคโควิดนะพี่น้อง ขออนุญาตนะจ๊ะ ไม่เคยเห็น บริการถึงขนาดนี้ พี่น้องไม่ได้ของนะ
พอดีสีฟ้าอยู่จันแดนครับ
โอ้
อยู่ตรงจันแดนนะ
เกรงใจได้จ้ะแต่ว่ากะ ขอโทษด้วยค่ะขออนุญาตถามเลิกงานหรือบ่ค่ะนี่
เลิกเลยครับ
เอาบ่ค่ะ มันคือดีแท้ จังสี่ซุมื้อบ่จ้านี่
ก็บ่ครับ
โอ้ ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผม
แสดงว่ามื้ออื่นก็มาส่งนี่คือเก่าบ่จ้า
บ่ฮู้คือกันครับ พอดีผมไปซุหม่อง เป็นสแปร์ครับ
อ๋อ
ผู้ใดหยุดก็ไปแทนผู้นั้น
บ่ หมายถึงว่าทำงานบรรจุอยู่บัวขาวเฮานี่บ่ค่ะ
แม่นครับ อยู่บัวขาว
อ๋อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ครับ ขออนุญาตถ่ายลงยูทูบหน่อยเด้อ บ่ค่อยเห็น
ครับผม
โอ้ย <laughs> ป้าพี่น้อง เฮาก็ได้ของแล้วจ้า
ครับผม
โอ้ ขอบคุณหลายๆจ้า เฮาได้ของแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> โหดร้ายมาก <laughs> ทำไม <laughs> โอ้ย เบิ่งแหน่เพิ่นเลิกงานแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นยังมีกระจิตกระใจมาส่งเฮาอยู่แหม ขอบคุณเพิ่นหลายๆจ้าพี่น้อง ข่อยกะสิ <laughs> ล้างไม้ล้างมือเข้านอนก่อนจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามที่รับชมข่อย ข่อยกะสิหาเรื่องตลกตลกมาเล่าสู่ฟังอีกอะล่ะ โอ้ย ข่อยอดขำบ่ได้ นั่งขำอยู่ผู้เดียวก่อน เอ้า พี่น้อง นอนหลับฝันดีเด้อจ้า นี่เป็นสินค้าที่เพิ่นมาส่งเมื่อกี้พี่น้อง แต่ว่ามีหยังหลายค่ะ พะนางเอาไว้แต่งองค์ทรงเครื่องค่ะ บ่มีหยังที่จำเป็นจักเม็ดเด้ที่จริงนะ แต่ก็คือว่าแหละเนาะ เพิ่นเอามาแล้วก็เฮาก็ฮับเนาะ เพราะว่าสิ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เพิ่นบริการเฮา เฮาก็ถ้ารับเอา บ่เป็นหยัง เฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ พี่น้องหลายๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับชมนะคะ อาจจะบ้าๆบ้องๆไป <laughs> เพราะว่าบางเทื่อเนาะค่ะ การที่เฮาแบบเครียดหลายก็บ่ดี หัวเราะบ้างนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า ไปแล้ว